คือเรื่องนี้มันผมว่ามันเป็นอะไรที่ทุกคนอยากจะได้แล้วทุกคนอยากได้อยากรวยหมดแต่ว่าหลายๆคนน่ะไม่รู้ว่าจะต้องคิดยังไงเฮ้ยทำยังไงถึงจะรวยขึ้นมา
หลายๆคนถามว่าไอ้คนที่รวยก็ทำอะไรวะ
เออ
ใช่ไหม
ฟอกเงินแน่นอน <laughs>
แต่สิ่งหนึ่ง ที่คนไม่ค่อยถามมันเป็นอย่างนี้ว่าถามแต่ว่าทำอะไรแต่ไม่เคยถามว่าเขาคิดยังไง
อืม ใช่ครับอันนี้สำคัญนะมันเพราะว่าวิธีคิดเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย
เอง เรามาดูวันนี้จึงมีหลักคิดของหลายๆคนวันนี้เราหยิบหลักคิดนะครับของ Grant Cardone หรือ Grant Cardone นะครับซึ่งเป็นเจ้าพ่ออสังหาของอเมริกาซึ่งได้เขียนไว้ในบทความในเว็บไซต์ Entrepreneur ที่อเมริกาเนี่ยครับ
ครับ
อาจจะหยิบมาจริงต้องเขียนหลายๆหลักคิดนะเราหยิบมา5หลักคิดที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนทางการเงินด้วยมาดูว่าทำไงถึงจะมีความมั่งคั่งและร่ำรวยคือ Grant Cardone นะครับเขาเป็นมหาเศรษฐีตั้งแต่อายุ30อะแต่ก่อนหน้านั้นอายุ20กว่าๆที่ออกจากมหาลัยมาเนี่ยมาทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็เป็นน่งเป็นหนี้นะลำยากลำบากมาก่อนเหมือนกันแหละแต่30สามารถเป็นเศรษฐีได้ละเขารวบรวมหลักคิดในการสร้างเนื้อสร้างตัวของเขามาแล้วมาเล่าแบ่งปันประสบการณ์ให้ฟังวันนี้เราจะมาถ่ายทอดมาเล่าให้ฟังว่า Grant Cardone หรือ Grant Cardone คิดอย่างไรครับ
อาครับ
มาดูครับก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับและถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้ครับหรือกดแชร์ไปเยอะๆนะครับให้ทุกคนรู้ว่าเอ๊ะมันมีแนวคิดแบบนี้อยู่เหมือนกัน
กลับมาเลย5หลักคิดนะหลักคิดแรกก็จะ follow the money ตามรอยหรือตามกลิ่นของเงินไปที่ไหนมีเงินที่ไหนจ่ายเงินจากความสามารถที่เรามีตามไปที่นั่นครับพูดง่ายๆจริงๆก็คือเริ่มต้นที่หาเงินก่อนแหละพี่ทำงานหาเงินก่อนแล้วต้องหาเงินในแบบที่อะไรคือที่ไหนที่มันจ่ายได้สูงสุดในความสามารถที่เรามีแล้วความสามารถเราทำเงินได้ที่ไหนจริงที่ไม่ต้องไปสนว่าต้องทำกี่อาชีพนะนั้นแกรนด์คาร์โดเน่บอกว่าตอนเริ่มต้นใหม่ๆก็ทำ 3-4 อาชีพเลยครับพี่ทำงานนี้ไม่พอทำอีกงานเลยครับเพิ่มงานทำงานไปเรื่อยๆเพราะหลายๆคนเนี่ยไม่เคยตั้งคำถามตัวเองว่าเราทำอะไรได้ดีบ้างเรื่องนี้ไอ้ส่วนที่เราทำได้ดีส่วนไหนล่ะที่มีคนจ่ายค่าจ้างให้แพงงั้นหลักข้อแรกของ Grant Cardone คือตามกลิ่นของเงินหรือตามร่องรอยของเงินไปนะครับหลักคิดข้อที่2ครับอย่าทำตัวรวยแต่จงพิสูจน์ให้คนอื่นว่าเรารวยจริงๆพูดง่ายๆอย่าอวดรวยหลายๆคนที่อวดรวยไม่ใช่อวดรวยแบบอะไรนะอวดรวยเพราะสะใจมีไหม
เยอะแยะครับ
เหมือนที่วิลสมิธพระเอกฮอลลีวูดเคยบอกไว้ไงบอกว่าคนจำนวนไม่น้อยใช้เงินที่ยังไม่มีก็คือใช้เครดิตซื้อของที่ตัวเองไม่ได้อยากได้นะเพื่อไปอวดคนที่ตัวเองไม่ชอบหน้า
อืม
อุตสาใจถอยรถคันนี้แม่งเลยสะใจสะใจกี่วินาทีพี่หลังจากนั้นใครก่อนแกรนด์คาร์โดนก็บอกว่าเขาเองเนี่ยแม้กระทั่งในตอนที่รวยไปแล้วนะรถเขายังคงขับโตโยต้าแคมรี่อยู่ครับ
อือฮึ
รางวัลชีวิตเอ่ยอะไรเอ่ยของที่อยากได้ทั้งหลายนะแกรนก็บอกว่าแน่นอนนะฮะไม่ได้แปลว่าจะไม่ให้ได้ซะเลยแต่คุณควรได้ในตอนที่คุณพร้อมคุณลงทุนคุณมีเงินมากพอแล้วจริงๆซื้อแล้วไม่เป็นภาระซื้อแล้วไม่เป็นปัญหาไม่เดือดร้อนแล้วจริงๆนั่นนี่คือหลักคิดข้อที่2อย่าทำตัวรวยหรือทำตัวอวดรวยเพราะคุณจะไม่มีรวยเลยด้วยวิธีทำแบบนั้นหลักคิดข้อที่3ของแกรนด์คาร์โดนี่อย่าเก็บเงินเพื่อเก็บแต่จงเก็บเพื่อไปลงทุนนะบางคนผมก็เจอนะเก็บเพื่อเก็บจริงๆนะพี่
อุ๊ยเยอะครับเยอะแบบเพื่อนผมเนี่ยมีเมียเก็บอืมเก็บ
ไอ้นั่นเรื่องกัน
เก็บไม่เก็บทุกบาททุกสตางค์เลย <chuckles>
โอ้
คือเงินสมมุติมีล้านหนึ่งในบัญชีเนี่ยพร่องไปนิดหนึ่งเดี๋ยวโอ้โฮบ่นเป็นเดือนเลย
นะครับอันนี้เก็บเพื่อเก็บจริงข้อดีมันมีอะเก็บอยู่อะดีละขึ้นมาระดับหนึ่งแต่แกรนท์เขาบอกว่าอย่าเก็บเพื่อเก็บนะจงเก็บเพื่อลงทุนแล้วต้องตั้งเป้าหมายว่าจะเก็บให้ได้เท่าไหร่เพื่อไปลงทุนนะ
เออ อืม
แล้วจะไม่เอาไปใช้เรื่องอื่นเด็ดขาดใช้เพื่อลงทุนอย่างเดียวเท่านั้นงั้นเป้าหมายก็ชัดเจนวินัยเขาแข็งแรงมากก็คืออย่าเก็บเพื่อเก็บเก็บเพื่อจะรอวันเอาไปทำให้มันเติบโตคือลงทุนครับนี่คือหลักคิดข้อที่3ของ Grant Cardone นะครับ
ครับ
ข้อที่4ครับบอกหลีกเลี่ยงการสร้างหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ต้องบอกว่าที่เท่าที่เปิดสัมมนามีคนเข้ามาปรึกษาเยอะนะเจอเยอะนะคือหลายๆคนประเภทรูดบัตรไปก่อนซื้ออะไรมาซื้อของที่แค่ happy แล้วมาผ่อนเสียดอกสูงๆไม่ได้ก่อเกิดรายได้กันเลย
อืม อืม
นั้นแกรนท์คาร์โดนบอกอย่านะครับหลีกเลี่ยงการสร้างหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้บางคนบอกเอ๊ะแต่ถ้าจะสร้างหนี้เพื่อมีบ้านผิดไหมมันไม่ผิดนะครับคิโยซากิเคยเตือนไว้ว่าชนชั้นกลางทั่วโลกส่วนใหญ่ตายเหมือนกันคือตายเพราะซื้อบ้านใหญ่เกินไปตายเพราะซื้อรถแพงเกินไปบ้านที่ใหญ่เกินไปไม่ก่อให้เกิดรายได้เกิดกับสร้างภาระน่าดูเลยสร้างภาระหนี้สินขึ้นมาเพราะฉะนั้นมีแค่เหมาะสมพอรถถ้าซื้อมาไม่ได้ก่อให้เกิดการทำงานสร้างรายได้เพิ่มหรือแค่เท่าที่พอใช้พอ
อืม
อย่าลืมว่าแกรนท์คาร์โดนี่เป็นเศรษฐีและยังคงใช้รถโตโยต้าแคมรี่อยู่และถ้าพวกเราเคยฟังเรื่องราวของปู่บัฟวอร์เรนบัฟเฟตต์รถที่ปู่แกขับอยู่แกขับมาแล้วมากกว่า30 ปีคันนี้แกไม่ได้ตามกระแสรถพวกนี้จริงๆปู่บัฟจะว่าแต่ซื้อรถป้ายแดงก็ไม่ผิดนะซื้อทุกปียังไม่ผิดเลยซื้อทุกเดือนยังไม่ผิดเลยเพราะ
ใช่
มึงเยอะเงินทำไร4 ล้านล้านอ่ะพี่ใช่ไหม
<chuckles>
แต่หลายๆคนเนี่ยนะครับมันไม่เหมาะแล้วเนี่ยที่จะซื้อบ้านขนาดนั้นไม่เหมาะเลยที่จะซื้อรถมันทุกๆ4 ปี 5 ปีไม่ใช่ครับและบางคนยิ่งไม่เหมาะเลยนะครับรถที่คุณขับอยู่มันไม่จำเป็นจะต้องระดับนั้นนะมันไม่ช่วยอะไรในทางธุรกิจเลยหลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงการสร้างหนี้ที่ไม่ก่อเกิดรายได้นี่คือหลักข้อที่4ของ Grant Cardone ครับอย่างข้อที่5คืออะไรครับข้อที่5 Grant Cardone ใช้ศัพท์ได้สวยงามก็บอกว่าจงดูแลเงินให้เหมือนดูแลคนรักที่ขี้งอนเพราะเงินเหมือนคนรักที่ขี้งอนนะถ้าดูแลมันไม่ดีไม่ทุกเรื่องหรอกไม่รักมันจะหนีไปอยู่ผู้อื่น
มันพร้อม มันพร้อมยัง <chuckles> นั่นแหละ <chuckles> กำลังจะพูดเลย <laughs>
<laughs> มันงอนแล้วง้อมันยากนะบอกให้
เออ
งั้นคนรักที่ขี้งอนเนี่ยถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยเป็นไงฮะโดดหนีไปอยู่คนอื่นง่ายๆเงินก็เช่นกันนะครับเงินมันรู้นะครับใครรักมันเงินมันรู้นะครับใครจริงจังกับเขาจะจริงจังตอบเขาจะรักตอบกับคนที่จริงจังและรักเขานั้นคำว่ารักเงินไม่ได้แปลเห็นแก่เงินนะแปลว่าเห็นคุณค่าของมันนั้นแกรนท์คาร์โดนบอกว่าดูแลมันให้เหมือนเสมือนกับคนรักที่ขี้งอนระมัดระวังในการใช้มันทนุถนอมมันนะครับนี่คือ5หลักคิดสู่ความร่ำรวยของแกรนท์คาร์โดนหรือแกรนท์คาร์โดนี่เจ้าพ่ออสังหาของอเมริกาซึ่งน่าจะนำมาปรับใช้กับการบริหารการเงินของพวกเราได้ไหมครับก็ได้เลยนะเพื่อนๆแล้วครับฟังหลักการของแกรนท์คาร์โดนี่แล้วคิดยังไงเป็นประโยชน์ไหมครับสามารถแชร์มาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์ได้นะครับ
อือฮึ อืม อืม อา
แล้วก็พื้นฐานทางการเงินส่วนบุคคลที่สำคัญจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีในการสร้างรากฐานทางการเงินใครที่อยากรู้อยากเข้าใจให้กว้างให้ลึกเรื่องนี้นะครับแนะนำนะครับมาคอร์สสัมมนาทางการเงินส่วนบุคคลคนที่ไม่รู้ว่าทำงานมานานยังไม่มีเงินเก็บสักทีหรือเก็บแล้วเก็บยังไงให้มันเติบโตงอกเงยควรจะวางเงินไว้ที่ไหนบ้างนะครับถึงจะเพียงพอ สำหรับเป้าหมายทางการเงินในอนาคตนะครับสามารถมาพบกับพวกเราได้ในคอร์สสัมมนาแบบ onsite นะไม่ใช่ Online ซึ่งจะจัดเป็นประจำทุกเดือนอย่างในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 ที่ถึงเนี้ยเราจะมี 2 วันก็คือวันที่ 17 กุมภาพันธ์เวลาบ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นจัดกันที่ห้องประชุมแมคโดนัลด์พาซิโอทาวน์รามคำแหงนะครับบ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นและวันที่ 27 ตอนนี้จะเจอกันแบบตอนเย็นไอ้เมื่อสักครู่เป็นตอนบ่ายนะบ่ายวันเสาร์ส่วนเย็นเลิกงานใครสะดวกไปเจอกันวันที่ 27 กุมภาที่แมคโดนัลด์กลาสเฮาส์รัชดานะครับเวลา 6 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งครับ
ก็จะเป็นรอบของพนักงานกินเงินเดือนที่อยู่ในเมืองนะครับ ใครสะดวกก็มากันนะครับ ส่วนใครที่อยากมานะครับ ก็แอดไลน์ที่ผมขึ้นไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับ แล้วก็แจ้งว่าอยากจะมาวันไหนนะครับ
มานะครับมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ค่าใช้จ่ายคนละ 1,500 แค่นั้นเองครับสำหรับความรู้ทางการเงินแบบนี้นะครับ
ครับนะครับพร้อมเอกสารเวิร์กช็อปพร้อมในวันนั้นนะครับก็สำหรับที่นั่งล่วงหน้านะอย่า walk in เพราะห้องประชุมจำกัดมากนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อวางรากฐานทางการเงินที่ถูกต้องซึ่งเราจะคุยตั้งแต่เรื่องของ mindset วิธีคิดว่าทำไงถึงจะไม่ล้มเหลวทางการเงินวิธีเขียนการงบการเงินส่วนบุคคลพื้นฐานการลงทุนเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมจะอยู่ในคอร์สนี้ครับ3 ชั่วโมง
ใช่ครับก็
มีเวิร์กช็อปให้ฝึกกันด้วยครับ
เป็นพื้นฐานให้ทุกคนนะครับ เอาไปจัดการกับชีวิตตัวเองได้เลยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้ครับ หรือกดแชร์ไปเยอะๆนะครับ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ